กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับพรุ่งนี้เฮงเฮงรวยรวยทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ งวดวันที่สิบหก กันยาหกหกนะครับรวยรวยรวยนะครับเว็บคนรักงูนะครับเว็บคนรักงูนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดนี้ให้มานะครับ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ งวดวันที่สิบหกกันยาหกหกนะครับขนมไทยบนนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ สามตัวบนนะครับเต็งโต๊ดนะครับแอดคน ค้นสูตรนะครับ คนค้นสูตรนะครับให้มานะครับยาวๆเลยนะครับท่านผู้ชม เจ็ดหกสี่ เจ็ดหกสาม เจ็ดหกสอง เจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดห้าสี่ เจ็ดห้าสาม เจ็ดห้าสอง เจ็ดห้าหนึ่ง หกห้าสี่ หกห้าสาม หกห้าสอง หกห้าหนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ด สามเจ็ดสอง สองเจ็ดสี่ สองสี่หก สองสี่ห้า หกสี่สาม เจ็ดสี่สาม ห้าสี่หนึ่งนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดคนค้นสูตรนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับชอบกะจัดไม่ชอบกะผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่สิบหกกันยาหกหกนะครับ หวยพี่แก้วนะครับ หวยพี่แก้วนะครับตัววิ่งนะครับให้หลักห้านะครับเด่นห้าวิ่งห้าลูดห้านะครับสายวิ่งสายลูดชอบห้างวดนี้จัดเลยนะครับบนล่างนะครับสามตัวให้มานะครับห้าห้าสาม ห้าห้าสาม สองตัวนะครับห้าสาม สามห้า ห้าห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ พี่แก้วนะครับ งวดวันที่สิบหกกันยาหกหกนะครับสูตรสามตัวเต็งโต๊ดนะครับ F T A M S นะครับหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ ถล่มเจ้ามือหนักๆครับ F T A M S นะครับหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับให้มานะครับสามตัวนะครับไปกันยาวๆเลยนะครับ สามศูนย์เจ็ด สามหนึ่งหก สามห้าสอง หกศูนย์เจ็ด หกห้าสอง สี่หกสาม สองศูนย์เจ็ด สองหนึ่งหก หนึ่งห้าสาม ศูนย์หกสาม นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ at T A M S หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับ พรุ่งนี้รวย พรุ่งนี้รวย ทุกทุกท่าน ทุกทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ งวดนี้โชคดี มีโชค กราบสวัสดีครับ